ชี้เป้าร้านดังใน TikTok งานองค์พระปฐมเจดีย์บอกได้เลยงานนี้กินกินกินและกินแบบจุกๆ รวมร้านเด่นร้านดังของทุกที่มารวมกันไว้แล้วที่นี่ งานช้างระดับประเทศแบบนี้สาวกนักกินไม่ควรพลาด ของข้าวของหวานของฝาก รับรองว่าครบจบในงานเดียว ปักหมุดไว้แล้วตามไปกินได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน สำหรับที่แรกมากี่ครั้งต้องแวะร้านนี้ไก่ย่างสำริดเนื้อไก่นุ่มๆเสิร์ฟพร้อมซอสลาวาฉ่ำๆหวานหอมเผ็ดกำลังดีต้องบอกว่า love ร้านนี้มากเพราะเนื้อไก่เขาย่างมาอย่างดีทำให้มันไม่แห้งเกินไป พอได้ทานเนื้อไก่เข้าไปรู้สึกแบบจุยซี่เข้ากันฝุดๆต่อกันด้วยร้าน King Octopus กับหนวดปลาหมึกสีเหลืองนุ่มเด้งเมนูนี้คนรีวิวเยอะมาก อีกเมนูที่อยากให้ลองหมึกไข่ทอดปลาหมึกเนื้อบางอัดไข่มาแน่นจุกๆราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดต้องบอกว่าแซ่บมาก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากท้าให้ลองค่ะกินข้าวมาเยอะทีนี้ไปด้านของหวานกันบ้างกับทาร์ตไข่พระนคร พบกับขนมพายและทาร์ตไข่นุ่มๆกรอบๆที่สำคัญราคาถูกมากแค่ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นเอง รสชาติหวานกำลังดี ไปลองชิมกันค่ะ ต่อไปร้านนี้เฟรนช์ฟรายยาวสไตล์ญี่ปุ่นเขามีรสชาติให้เลือกเยอะมากๆ ชอบรสไหนก็ไปเลือกกันได้เลย ต่อมาร้านน้ำส้มเมืองโอ่งเจ้าเด่นเจ้าดังสามารถเลือกน้ำส้มตักใส่โอ่งได้เลย หรือจะเลือกแบบแก้วหรือแบบขวดก็มีให้เลือกกันนะคะร้านต่อไปกาละแมและหม้อแกงแม่สุนันท์ของขวัญของฝากจังหวัดเพชรบุรี รสชาตินุ่มหวานมันกำลังดีไปลองกันค่ะ เดินไปเดินมาแวะไปถึงซอยนี้คนเยอะมาก เจอแล้วร้านเชฟเบิร์ดหมูกรอบ ปีนี้ไม่ได้มาแต่หมูกรอบอย่างเดียวมีเมนูอื่นๆเยอะเลย รอคิวไปดูเชฟเบิร์ดไปหั่นหมูไป เรียกได้ว่าเพลินฝุดๆและอีกเจ้าที่คนเยอะมาก ร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมที่ก็มีให้เลือกถึง 6 รสชาติด้วยกัน ข้าวเกรียบเห็ดสไลด์แบบบางๆ รสชาติหวานหอม แถมเคี้ยวเพลินหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ต่อไปศรายุทธอาหารญี่ปุ่นซูชิเบิร์นไฟหน้าซูชิแน่นๆ เบิร์นไฟหอมมาก เพียงแค่ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นที่สำคัญซื้อ 10 แถมอีกหนึ่งแวะไปลองกันได้ค่ะสำหรับใครเป็นสาวกลูกชิ้นใหญ่จัมโบ้ในงานนี้ก็มีนะคะ ไปลองชิมกันได้ ส่วนสาวๆบ้านไหนชอบทานปลาส้มที่นี่ก็มีนะคะ การันตีความอร่อยจากครัวคุณต๋อยเลย รวมไปถึงร้านข้าวหลามมันแตกไข่หมึกกินหอมชวนทาน แล้วก็เดินต่อมาสะดุดที่ร้านนี้ กลิ่นไส้กรอกอีสานหอมหวนชวนทานเหลือเกิน ว่าแล้วก็จัดไปสิคะรออะไรหนึ่งชุดค่ะ ร้านนี้จะเป็นไส้กรอกอีสานที่ทำด้วยวุ้นเส้นเน้นๆทานคู่กับขิงดอง และกะหล่ำปีอร่อยฟุดๆต่อไปพบกับเจ้าดังอีกแล้วกะละเมแม่เกดกะละแมรสชาติเหนียวนุ่มอร่อย สูตรเด็ดของทางร้านต้องบอกด้วยว่าร้านนี้คนซื้อเยอะมากๆ อยากรู้อร่อยแค่ไหนต้องลองค่ะ มาอีกร้านที่คนเยอะมากๆซูชิปะล่ะจุดเด่นของร้านนี้ให้เยอะมากๆ สีสันหน้าตาก็น่ากินสุดๆ ชิ้นละ 10 บาทเท่านั้นไปลองกันค่ะ ต่อไปร้านราชาถังหูลู่ผลไม้เคลือบน้ำตาลเกรดพรีเมียมมาก พิเศษมากๆ รอบนี้มีองุ่นไซมัสคัตด้วย รสชาติหวานอร่อยไปลองชิมกันค่ะ ต้อนรับน้องใหม่ร้านปั้นสดลูกชิ้นเฮงจัง มีลูกชิ้นให้ทานชิมกันสดๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มเหนียวหนึบอร่อยมากๆ แถมพรีเซนเตอร์หน้าร้านก็ลีลาดีซะด้วย ไปดูลีลากันหน่อย ใครเอ็นดูในความน่ารักก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ และแล้วก็ตามมาเจอขนมหน้าหมา ขนมปังสุดน่ารักมีหลายไส้ให้เลือกสนนราคานอน 50 บาทเท่านั้นจ้า ไปกันต่อที่ปังนึ่งมโหฬารขนมปังไส้หน้าแน่น จุกๆ ราคาชิ้นละ 30 บาทเท่านั้นและขนมตัวท็อปอีกตัวขนมเหรียญ10 วอน ขนมปังนุ่มๆ สอดไส้ด้วยชีสยืดๆ อัดแน่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สนนราคาที่ชิ้นละ 79 บาทจ้า ปิดท้ายสำหรับวันนี้ร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปาก ขนมครกสไตล์ชาววังแต่ไส้แน่นจุกๆ แบบทะลักทั้งหอมหวานแล้วก็มันมากๆ นี่ดูไส้สก่อนแน่นขนาดนี้เลยทีเดียว ต้องบอกด้วยว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมานานที่ลองครั้งนี้ครั้งแรกสนนราคากล่องละ 70 บาทจ้า ใครอยากทานร้านไหนอย่าลืมปักหมุดแล้วก็ตามไปกินกันได้เลย ซึ่งในงานองค์พระปฐมเจดีย์นี้จะจัดถึงวันที่ 9 ธันวาคมนี้ ส่วนถ้าใครไปไม่ทันยังโชคดียังมีอีก 9 วันมีงานกาชาดต่อด้วย รีวิวมายาวขนาดนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บาย